ครูบุญชูศรีผ่อง ท่องนรกตายแล้วฟื้น โดยหลวงพ่อฤาษี หนังสือเที่ยวเมืองนรก ซึ่งบันทึกโดย นางบุญชูศรีผ่อง อดีตครูโรงเรียนวัดจุฬามณี จึงขออนุญาตนำมาเล่าให้ท่านฟังโดยละเอียดดังนี้ ตายครั้งแรกพบชายสี่คนมารับ วันนั้นเป็นวันที่ห้ากุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ครูบุญชูศรีผ่อง ท่องนรกตายแล้วฟื้น โดยหลวงพ่อฤาษี หนังสือเที่ยวเมืองนรกซึ่งบันทึกโดยนางบุญชูศรีผ่อง อดีตครูโรงเรียนวัดจุฬามณี จึงขออนุญาตนำมาเล่าให้ท่านฟังโดยละเอียดดังนี้ ตายครั้งแรกพบชายสี่คนมารับ วันนั้นเป็นวันที่ห้ากุมภาพันธ์สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ข้าพเจ้าทำกิจวัตรประจำวันของข้าพเจ้าคือ เป็นครูน้อยประจำโรงเรียนประชาบาลวัดมงคลธรรมนิมิตรตำบลสามโก้อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทอง แต่วันนั้นเป็นวันที่ข้าพเจ้ารู้สึกเกียจคร้านไม่มีกำลังใจที่จะสอนเด็ก และประกอบกับความง่วงผิดปกติ ซึ่งข้าพเจ้าก็ไม่ได้อดนอนที่ไหนมา แต่เป็นเพราะเหตุใดไม่ทราบ ในวันนั้น เลยเป็นเหตุให้จิตใจของข้าพเจ้าไม่เป็นปกติ แต่ข้าพเจ้าก็จำทนสอนต่อไปจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาที พอปล่อยเด็กกลับบ้านแล้ว ข้าพเจ้าก็เดินกลับบ้าน ซึ่งห่างจากโรงเรียนประมาณสามเส้นเศษ เมื่อเสร็จงานบ้านแล้ว ข้าพเจ้านำเสื่อมานอนเล่นกับบุตรสองคนในขณะนั้นเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ต่อมาข้าพเจ้าหลับไปเมื่อไหร่ไม่ทราบ มารู้สึกตัวก็ต่อเมื่อข้าพเจ้า มายืนอยู่ใต้ร่มไม้ มองดูสวยงามแต่ข้าพเจ้าไม่ทราบว่าที่นี่คือที่ใด ข้าพเจ้ามองดูไปรอบๆตัว บังเอิญข้าพเจ้ามองไปเห็นถนนสายหนึ่ง ยาวเหยียดไปข้างหน้า ด้วยความอยากรู้ข้าพเจ้าก็ยกเท้าเดินไปตามถนนสายนั้น แต่ยังไม่ทันที่เท้าของข้าพเจ้าจะถูกกับถนน ข้าพเจ้าก็ต้องสะดุ้ง เพราะได้ยินเสียงพูด แต่เสียงดังเหลือเกินคล้ายตวาด เสียงนั้นดังมาจากข้างหน้าข้าพเจ้าว่า อ้อบุญชู เหมาะเลย มาเถอะ นายให้มารับแล้ว ถึงเวลาแล้ว ข้าพเจ้าได้ยินเสียงนั้นก็บอกเขาว่า ไม่ไปหรอก พร้อมกับผละออกวิ่งทันที แต่ชายทั้งสี่คนที่มารับก็เดินตามและพูดว่า ถึงเวลาแล้วไม่ไปไม่ได้ ข้าพเจ้าก็หันไปบอกเขาว่า ลุงไปบอกกับนายเถอะ ว่าฉันขอผลัดไปก่อน ฉันยังไม่ไปหรอก แต่เขาก็ตอบมาอีกว่า ผลัดกับข้าไม่ได้ เองต้องไปผลัดเอง เมื่อหมดทางเลี่ยงข้าพเจ้าจึงบอกไปว่า ถ้าอย่างนั้นต้องคอยก่อน ฉันต้องไปบอกกับคนทางบ้านซะก่อนเพราะมาเที่ยวนี้ไม่มีใครรู้ แล้วข้าพเจ้าก็เดินมาหน้าบ้าน และเดินเข้ารั้วบ้านขึ้นบันไดไป ก็พบว่าบ้านสว่างไปด้วยตะเกียงเจ้าพายุ และมีชาวบ้านมานั่งกันอยู่เต็มบ้าน พร้อมทั้งร้องไห้ ข้าพเจ้าขึ้นบันไดบ้านได้ ก็ผละวิ่งตรงจากบันไดไปหาสามีของข้าพเจ้าซึ่งนั่งอยู่ข้างๆหมอ ข้าพเจ้าเสียหลักสะดุดชายเสื้อล้มลง เมื่อข้าพเจ้าลุกขึ้นมา ชาวบ้านใกล้เคียงที่มานั่งอยู่บนบ้านข้างๆข้าพเจ้านั้นต่างพากันถอยหลังหนีไปรวมกันอยู่หน้าครัวหมด และต่างชิงถามกันว่า ครูฟื้นแล้วเหรอ ครูยังไม่ตายครูไม่ได้หลอกพวกฉันใช่ไหม ข้าพเจ้าก็บอกพวกนั้นว่า อย่ากลัวฉันเลยแต่ฉันอยากจะพูดอะไรด้วยสักหน่อย เพราะเขามารับฉันแล้ว ฉันอยู่ไม่ได้ ฉันยังไม่อยากตาย ขอผลัดเขาเขาก็ไม่ยอม เขาบอกให้ไปผลัดกับยมบาลเอง ฉันจึงจะต้องไป และฉันขอร้องทุกๆคนว่าขอให้เก็บศพฉันไว้สามวันก่อน ถ้าไม่กลับมาแสดงว่าเขาไม่ยอมค่อยจัดการเผา ตายครั้งที่สอง พบยมบาล ในระยะที่ข้าพเจ้าฟื้นและตายนั้น คือฟื้นตอนประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกา และตายอีกครั้งในเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที ตลอดทางที่เดินไปนั้น ข้าพเจ้าอยู่ตรงกลาง มีคนขนาบข้างสองคน มีคนอยู่หน้าหนึ่งคน หลังหนึ่งคน เดินไปพักใหญ่ จึงมาพบโต๊ะ ตั้งอยู่ข้างทางเดิน มีอาหารหลายชนิดตั้งอยู่บนโต๊ะ มีเหล้า ข้าว หมู ไก่ ขนมจีนน้ำยา และขนมอีกหลายชนิด คนทั้งสี่ตรงเข้าไปที่โต๊ะ และเรียกข้าพเจ้าว่า บุญชูยังไม่ได้กินข้าว มากินซะสิ ข้าพเจ้าก็ตรงเข้าไปกินข้าวกับเขา เมื่ออิ่มแล้วก็ถามเขาว่า ของนี่ของใคร เรามากินของเขา เขาไม่ว่าเหรอ คนที่มีท่าทีว่าจะเป็นหัวหน้า บอกข้าพเจ้าว่า ไม่มีใครว่าหรอก เขาเซ่นผีไว้ อีกสองวัน ข้าจะกลับมาเอา ข้าพเจ้าถามว่า บ้านใครล่ะ เขาตอบว่า โน่นยังไงล่ะ บ้านนางหล่ำ หัวตะพาน เขาทำบุญต่ออายุไว้ อีกสองวัน ข้าจะมาเอาตัวไป ข้าพเจ้ามองตามมือที่ชี้ไป ก็เห็นบ้านหลังนี้อยู่ข้างๆบ้านหลังหนึ่ง มีลูกกรงสีเขียว เดินต่อมาจากบ้านนางหลับอีกพักใหญ่ ก็พบขบวนคนยืนอยู่สองข้างถนน ต่างชโยโห่ร้องรับข้าพเจ้า และร้องบอกกันว่า พวกเรามาอีกคนแล้วโว้ย ข้าพเจ้าบอกกับเขาว่า ฉันไม่มาเป็นพวกแกหรอก พวกนี้ส่วนมากไม่นุ่งผ้ากันเลย เดินพ้นจากพวกนี้ไป ก็ถึงสวนดอกไม้ใหญ่ ดอกนั้นสวยมาก เป็นทองคำทั้งดอก ใบเป็นสีเขียวเหมือนมรกต ข้าพเจ้าจะตรงเข้าไปเก็บ ก็ถูกห้ามไม่ให้เก็บ เขาบอกว่า ถ้ายังอยากจะกลับก็อย่าไปเก็บ ถ้าเก็บแล้วจะกลับไม่ได้ ข้าพเจ้าเดินผ่านด้วยความเสียดาย ต่อจากนั้นก็มีบ้านเล็กๆเป็นแถว ข้าพเจ้ารู้สึกสงสัย เพราะน้อยบ้านนักที่จะมีคนสองสามคน โดยมากบ้านละหนึ่งคน บางบ้านมีคนอยู่ใต้ถุนเต็มไปหมด ข้าพเจ้าถามจึงได้ความว่า ที่บางบ้านมีคนอยู่มากบ้างน้อยบ้าง เกี่ยวกับทำบุญของแต่ละบุคคล บางคนทำบุญไว้ดี ก็ได้อยู่บ้านสวยงาม บางคนร่วมกันทำบุญสร้างด้วยกัน ทำพร้อมกัน ก็ไปอยู่บ้านเดียวกัน บางคนทำบุญ แต่ก่อนจะทำชอบว่าคนอื่น ทำโดยไม่ตั้งใจ จะไปอาศัยใต้ถุนบ้านเขาอยู่ เดินไปอีกพักใหญ่ ก็พบลานกว้าง มีต้นไทรขนาดยี่สิบคนโอบ มีแท่นหินและโต๊ะหินอยู่โคนต้นไทร มีชายคนหนึ่ง ผิวดำ ผมหยิก ตาพอง รูปร่างใหญ่โต นั่งอยู่บนแท่นหินนั้น ชายทั้งสี่และข้าพเจ้าเดินมาถึงตรงนี้ ก็ถูกเรียกว่า เฮ้ย พามาตรงนี้สิ มาถามไถ่กันดูก่อน อีนี่ดื้อนัก เรียกไม่ค่อยจะมา ข้าพเจ้าและชายสี่คนจึงเดินไปอยู่ตรงหน้า พอข้าพเจ้าเงยหน้าขึ้น ก็รู้สึกดีใจว่า ยมบาลคนนี้รูปร่างเหมือนนายเชยสิงหมี ผู้ใหญ่บ้านที่ข้าพเจ้าเคยรู้จัก จึงถามว่า อ้าว ตาเชย มาเมื่อไหร่ล่ะ แต่กลับถูกตวาดว่า เชยอะไร เอ็งรู้จักข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ ทำให้ข้าพเจ้าเงียบเสียงทันที แต่ก็นึกสงสัยว่า ยมบาลคนนี้ ถ้าไม่ได้ชื่อเชย ทำไมรูปร่างจึงเหมือนผู้ใหญ่เชยจริงๆ ดังกับฝาแฝดกันเลยทีเดียว แต่ยมบาลตัวใหญ่มาก ข้าพเจ้าจะพูดกับยมบาลต้องแหงนหน้าดู เอ็งทำไมดื้อนัก ข้าให้คนไปรับยังจะวิ่งหนี ข้าพเจ้าตอบไปว่า ฉันห่วงลูก เพราะลูกยังเล็กอยู่ คราวนี้ยมบาลสะดุ้งทันที ร้องว่า อ้าว พวกมึง ทำไมทำระยำอย่างนี้ล่ะ ผิดตัวซะแล้ว อีนั่นมันไม่มีลูกนี่หว่า เสร็จแล้วพลิกบัญชีดู และบอกว่า อีคนนั้นชื่อบุญชูจิตทอง บ้านต้นโพ หมู่หนึ่ง จังหวัดสิงห์บุรี ตายเวลาตีหนึ่งครึ่ง เป็นไข้ทับฤดูตาย อีนี่ตายตั้งแต่ห้าโมงเย็น เป็นลมตาย ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดตัว เอ็งจัดแจงเตรียมตัวไปเอาอีคนนั้นมา พอสี่คนนั้นเตรียมตัวไป ยมบาลก็หันหน้ามาบอกข้าพเจ้าว่า จะดูอะไรก็ดูเสีย ประเดี๋ยวจะให้เขาเอากลับไปส่ง ข้าพเจ้าจึงเดินดู เห็นทนายความคนหนึ่งกำลังขึ้นต้นงิ้ว ต้นงิ้วน่ากลัวมาก ลำต้นสูง มองเห็นยอดลิบๆ หนามไม่ยาว แต่พอปีนขึ้นไป หนามก็จะยาวออกมาเอง แทงทะลุท้อง ทะลุอก และตายคาอยู่กับหนาม เขาก็เอาคีมเหล็กจับตรงเอว ดึงออกมาวางตรงโคนต้น เอาน้ำในโอ่งใหญ่มาราด จนกลับฟื้นขึ้นมาอีก แล้วก็ต้องปีนขึ้นไปใหม่ จะเลี่ยงไม่ได้ เพราะใต้ต้นงิ้วก็มีทหารถือหอกคอยแทงอยู่ ข้าพเจ้าเห็นหญิงคนหนึ่งขึ้นต้นงิ้ว ซึ่งข้าพเจ้ารู้จัก ชื่อม้วน จึงถามเขาว่า เอ๊ะ ผู้หญิงขึ้นต้นงิ้วด้วยเหรอ เขาบอกว่า ทำไมล่ะ มันนอกใจผัวไปเป็นชู้กับตาหอม ข้าพเจ้ายังได้พบกับชายอีกคนหนึ่ง ซึ่งข้าพเจ้าเคยรู้จัก ชื่อนายเปลืองจินดาวัฒน์ ถูกตัดนิ้วมือจนด้วนกุดไปหมด พอถามก็ได้ความว่า ชอบยิงนกในวัดเสมอ บางคนก็เคยทุบหัวควาย ถูกล่ามโซ่ และถูกเชือดเนื้อ เสียงร้องอู้อู้ น่ากลัวมาก ข้าพเจ้ามองดูด้วยความหวาดเสียว พอข้าพเจ้าเดินดูต่อไปอีก ก็ได้ยินเสียงยมบาลบอกกับข้าพเจ้าว่า หิวข้าวก็ไปกินสิ ของเราอยู่โน่น ข้าพเจ้าจึงเดินไปดู เห็นโต๊ะใหญ่ตัวหนึ่ง มีของเกือบเต็ม มีขันใส่ข้าว ซึ่งข้าพเจ้าจำได้ว่า ขันลูกนี้ ข้าพเจ้าเคยใส่ข้าวไปใส่บาตร ข้าวยังเต็มขัน และยังร้อนอยู่ ทั้งๆที่ขันลูกนี้ ข้าพเจ้าจำได้ว่า อยู่ที่บ้านของข้าพเจ้า หม้อแกง ถ้วยชาม ถาด ที่ข้าพเจ้าพบที่นี่ ยังอยู่ที่บ้านข้าพเจ้าทั้งสิ้น นอกจากนี้ยังมีน้ำครึ่งขวดตั้งอยู่บนโต๊ะ ข้าพเจ้าจึงถามเขาว่า เอ๊ะ ของฉันทำไมมีน้ำครึ่งขวดเท่านั้นล่ะ แล้วบางโต๊ะทำไมไม่มี เขาตอบว่า พวกเมืองมนุษย์ มันไปทำบุญ มันเอาข้าวกับขนมไปทำเท่านั้น มันไม่เอาน้ำมาทำบุญ ก็เลยต้องอดน้ำ ข้าพเจ้าจึงถามวิธีการทำบุญด้วยน้ำ ก็ได้ความว่า ให้เอาน้ำไปใส่ขวด หรือขัน ตั้งอยู่หน้าพระสงฆ์ เมื่อใส่บาตรเสร็จแล้วจึงกรวดน้ำแผ่กุศลไป จึงจะได้กินน้ำ ถ้ามิฉะนั้นแล้วจะไม่ได้กินน้ำ ข้าพเจ้าจึงบอกกับเขาว่า ถ้าได้กลับมาจะมาบอกกับชาวบ้าน พบบัญชีคนตาย เมื่อข้าพเจ้าเดินออกมาตรงโต๊ะอาหาร ยมบาลก็โยนบัญชีมาให้ข้าพเจ้าดู ในบัญชีนั้นมีตัวหนังสือใหญ่ๆ แผ่นกระดาษใหญ่เท่ากับแผ่นกระดานดำที่สอนเด็ก ข้าพเจ้ามองดูเห็นมีชื่อคนมากมาย แต่ข้าพเจ้าพยายามจำแต่คนที่ข้าพเจ้ารู้จัก และจำมาได้ดังนี้คือ หนึ่ง บุญชูจิตทอง ตีหนึ่งครึ่ง ไข้ทับฤดู สี่กุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สอง นางหล่ำ เจ็ดกุมภาพันธ์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สาม นางฉายบุญวงศ์ สี่มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า สี่ นายแม่นทองสติ สี่กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ห้า นายปลอดศรีสิงห์ อีกสองปี ข้าพเจ้าจะขอเปิดดูอีก แต่เขาไม่ยอม เขาบอกว่า เอ็งหมดสิทธิ์ที่จะเปิดแล้ว เอ็งเป็นคนใจบุญ เปิดไม่ได้หรอก เดี๋ยวเที่ยวไปบอกเขาหมด เมื่อก่อนนี้ เอ็งเป็นคนทำบัญชีให้ข้า ข้าคิดถึงเอ็ง อีกห้าปี ข้าจะให้ไปรับ เพราะเอ็งจะลำบากอีกมาก ข้าพเจ้าบอกว่า อีกห้าปีฉันไม่มาหรอก ยมบาลหัวเราะแล้วพูดว่า เอ็งอยากลำบากก็ตามใจเอ็ง แต่ถ้าเอ็งไม่มา เอ็งต้องบวชลูกให้ข้า ข้าก็ไม่ไปรับเอ็ง แต่ว่าจะให้คาถาเอ็งไว้ป้องกันตัวบทหนึ่ง เอ็งพยายามท่องอยู่เสมอ อันตรายและความลำบากจะลดน้อยลง คาถานี้ เอ็งเอาไปบอกให้ทั่วๆ เพราะต่อไปในเมืองมนุษย์จะยุ่งกันใหญ่ เอ็งคอยจำนะ ข้าจะบอกให้ ก่อนท่องตั้งนะโมซะก่อน แล้วค่อยท่อง เวลาจะลงจากบ้านหรือจะนอนก็ให้ท่องอยู่เสมอ จะคุ้มภัยเอ็งได้ ปะโตเมตัง ปะระชิวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะ นิพพานัง สุขโตจุติ ข้าพเจ้าจำไว้ เพื่อนำมาอย่างโลกมนุษย์ต่อไป และก็เป็นที่น่าแปลกว่า ข้าพเจ้าได้ฟังเพียงครั้งเดียวก็จำได้ พบบุญชูตัวจริง จากนั้นเขาก็นำตัวนางสาวบุญชูจิตทองเข้ามา บุญชูคนนี้กับข้าพเจ้า รูปร่างเหมือนกันมาก ข้าพเจ้าได้ยินเสียงยมบาลดุบุญชูว่า เอ็งนี่จะตายแล้วยังก่อเวร ไปลักพุทราเขามากิน ผิดสำแดงก็เลยตาย แล้วก็สั่งให้ตีบุญชู ข้าพเจ้ารู้สึกกลัว เพราะการทรมานต่างๆของนรกนี้ น่ากลัวมาก เมื่อบุญชูอีกคนถูกตีด้วยหวายแล้ว ยมบาลก็สั่งให้ชายทั้งสี่นำข้าพเจ้ามาส่ง ระหว่างทาง ชายคนหนึ่งซึ่งมีท่าทางคล้ายกับหัวหน้า ได้เตือนข้าพเจ้าว่า เอ็งอย่าลืมนะ อีกห้าปี เอ็งต้องบวชลูกให้พวกข้า ข้าพเจ้ารับคำ แต่แล้ว ข้าพเจ้าก็ต้องผละออกเดินห่างจากแก เพราะเวลาแกพูดมีหนอนร่วงลงมาจากปาก จึงถามแกว่า ลุงจ๋า ลุงชื่ออะไร ทำไมลุงจึงเป็นอย่างนี้ แกบอกว่า ข้าชื่อเอื้อม คนดอนรัก ไปถามดูเถิด มีคนรู้จัก ลูกข้าชื่อไอเจือ เมื่อก่อนข้าเลี้ยงช้าง ได้เงินค่าจ้างเดือนละตำลึง เงินเหลือข้าก็ซื้อเหล้ากิน ผลแห่งการกินเหล้านี่แหละ หนอนจึงกินปากข้า พอมาถึงบ้าน ข้าพเจ้าเข้าบ้านไม่ได้ เพราะล้อมสายสิญจน์และซัดข้าวสารไว้ จนกระทั่งลุงเอื้อม แกจับข้าพเจ้าเหวี่ยงโครมขึ้นมาบนบ้าน ทำให้บ้านไหวยวบ ผู้คนวิ่งหนีหมด เหลือแต่ลูกสาวของข้าพเจ้า อายุสี่ปีนั่งอยู่ และถามข้าพเจ้าว่า แม่ไม่ตายเหรอ พอบอกว่าไม่ตาย จึงได้เรียกคนขึ้นมาบนบ้าน ข้าพเจ้ารู้สึกใจหาย เพราะตอนที่ฟื้นขึ้นมา เป็นเวลาแปดนาฬิกาห้านาทีเศษ และต่อโลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกชาวบ้านและพระขอร้องให้ข้าพเจ้าเล่าให้ฟัง และข้าพเจ้าได้ถามถึงลุงเอื้อม ก็ได้ความว่า เป็นพี่ชายนายทันผู้ใหญ่บ้าน และตายไปประมาณสามสิบปีแล้ว ผู้ที่มีชื่ออยู่ในบัญชี ข้าพเจ้าก็นำมาเล่าให้ชาวบ้านและพระฟังจนหมด ต่อมาเมื่อวันที่เจ็ด นางหล่ำตาย วันที่สี่มีนาคม นางฉายตาย วันที่สี่กรกฎาคม นายแม่นตาย ต่อมาคนสุดท้าย นายปลอดศรีสิงห์ กำหนดสองปี พอครบพอดีก็ตาย แต่ก่อนตาย แกเที่ยวไปขุดละลายหัวคันนาที่แกเคยรุกเขามาคืนให้เจ้าของจนหมด หลังจากที่ข้าพเจ้าฟื้นขึ้นมาแล้ว ต่อมาได้มีชายคนหนึ่ง อยู่ทางห้วยคันแหลม สั่งลูกหลานไว้ว่า ถ้ากูตายไปแล้วก็ มึงเอาขวานใส่ลงไปให้กูด้วย กูจะเอาขวานไปโค่นต้นงิ้ว พอตาย ลูกหลานก็เอาขวานใส่ไปให้จริงๆ ต่อมาแกกลับเข้าทรงเด็กๆ ให้ไปขุดขวานขึ้นมา และแกบอกว่า ไม่ไหวแล้ว มันเอาขวานทุบหัว แทนที่จะเอาขวานไปโค่นต้นงิ้ว ในที่สุดพวกลูกๆต้องไปขุดเอาขวานขึ้นมา จบบันทึกของครูบุญชูไว้เพียงเท่านี้
พระพุทธเจ้า หน้าตาเป็นยังไงอะ
พระพุทธเจ้าตอนนั้นนะเราว่าอายุท่านน่าจะประมาณไม่เกินหกสิบ
ไม่เกินหกสิบนะครับ
ตามภาพแล้วนะ
ครับ
ตามภาพส่วนสูงท่านน่าไม่ไม่น่าจะเกินร้อยแปดสิบน้ำหนักน่าจะอยู่ในเจ็ดประมาณสักเจ็ดสิบที่เรามาคำนวณเองนะ
ครับ ครับ
ประมาณนั้น
เป็นพระ
เป็นภาพ เสียงนี่ชัดเจนไทยชัดเจน
ท่านพูดไทย
เออชัดเจนหมดทั้งหมดชัดเจนหมดเช่นท้าวเวสสุวรรณท่านหันหน้ามานะท้าวเวสสุวรรณวันนี้มีธุระอะไรเหรอก็เป็นภาษาไทยนะ
ครับ ครับ
ประมาณนี้
เออ
พระพุทธเจ้า อย่าลืมว่าทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งเองเพราะความเข้าถึงเองนะ เรานี่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เองคือทรงเห็นเองทรงรู้เอง ทรงเป็นเอง